ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ นี่แหละนะตัวจริงเมื่อสักครู่ไม่ใช่ตัวปลอมนะเป็นตัวหลัก วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมเนาะก็เหลืออีกสองวันก็หมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว เป็นยังไงบ้าง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของพวกเรา ไวหรือช้า โอ้หลายเสียงตอบว่าไวนะเร็วมากเลยแสดงว่ามีความสุข อะไรที่มันมีความสุขเนี่ยนะเวลามักจะผ่านไปไว เหมือนสมัยทำงานเนี่ยพอหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงวันแห่งความสุขแป๊บเดียวหมดแล้วสองวัน แต่วันทำงานเนี่ยโอ้โหทำไปตั้งนานผ่านไปครึ่งวันเอง เวลาเรียนของนักเรียนก็เหมือนกัน อัตมภาพในฐานะหนึ่งก็เป็นนักเรียนเรียนตั้งนานดูนาฬิกาผ่านไปสามสิบนาทีโอ้ย เวลาเพลชั่วโมงหนึ่งลงมาจากห้องเรียนแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งแล้วหมดเพล นี่ก็เหมือนกันอีกแค่ประมาณสี่สิบกว่าวันก็ถึงเวลาสอบแล้ว สี่สิบ ห้าสิบวันสี่สิบห้าวันเนี่ยถึงเวลาสอบปลายภาคของพระอีกแล้วเวลาผ่านไปแป๊บเดียวจะสอบอีกแล้วยังอ่านหนังสือไม่หมดเล่มเลยเรา หมดไปเทอมหนึ่ง นี่แหละนะเวลาของคนมีความสุขมีงานมีการทำ แต่ว่า ถ้าเป็นเวลาปีหนึ่งของคนไม่มีความสุขนี่มันนานนาน เหมือนในพระสูตรว่าทีคาชาคารโตลติทีคังสันตสะโยชนังทีโคภาลานะสังสาโรสัทธัมมังอวิชานตัง ราตรีของคนผู้ตื่นอยู่นาน โยชน์ของคนล้าแล้วไกล สงสารของคนพาลทั้งหลายผู้ไม่รู้ซึ่งพระสัทธรรมย่อมยาว หมายความว่าอย่างไง เนี่ยใครมีลูกมีหลานนะ ไปเที่ยวกลางคืนเนี่ย และเรานั่งรออยู่ที่บ้านเนี่ย คนเป็นห่วงเนี่ยอุ้ยมันนาน เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ เวลามันผ่านไปช้าเราก็เป็นกังวลด้วยผ่านผ่านไปสิบนาทีอ้าวสี่ทุ่มยังไม่เข้าบ้านห้าทุ่มยังไม่เข้าบ้าน รอด้วยความเป็นห่วงใจก็ร้อนรนไปหมดนี่เวลาผ่านไปนาน กลางคืนนี่ถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันนานนาน โยชน์ของคนล้าแล้วไกลสมัยที่ไม่ได้อยู่วัดศรีนะบิณฑบาตอยู่วัดนอกๆเนี่ย ตอนขาไปเนี่ยไม่มีอะไรใส่บาตรไง เดินตัวปลิวเลยพอขากลับนะโดยเฉพาะวันพระนะน้ำก็ใส่มาเป็นขวดขวดนี่สองสามขวดขากลับเนี่ยโอ้ จากตลาดกลับวัดนี่มันไกลไกล ล้าแล้วแขนล้าไปหมด สงสารของคนทั้งหลายคือสังสารวัฏนี่ผู้ไม่รู้พระสัทธรรมเนี่ย ยาว เพราะสังสารวัฏเนี่ยหาจุด เบื้องต้นและจุดสิ้นสุดไม่ได้ ทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี่สำหรับผู้ไม่รู้สัจธรรมเนี่ยก็หาทางออกไม่ได้ก็ยังเวียนอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหานั่นแหละ เวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนั้นหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ ท่านจึงบอกว่า สงสารของคนพาลทั้งหลายผู้ไม่รู้พระสัทธรรมนี่ย่อมยาว แม้ สมเด็จพระญาณวิชิโรดมหรือว่าพระอาจารย์หลวงพ่อของพวกเราเนี่ย ก็บอกว่าที่ที่พวกเราอยู่หรือว่าสถานะที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ยดีที่สุดแล้วหาที่เปรียบได้ยาก เหตุเพราะว่า เกิดมาได้พบเจอกับ พระพุทธศาสนา เท่านั้นยังไม่พอ เกิดมาได้พบเจอพระพุทธศาสนาแล้วยังมีศรัทธาอีก แล้วก็ได้มาประพฤติปฏิบัติอย่างเช่นพวกเราทุกคนในวันนี้เนี่ย ซึ่งเหตุดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องยากนะ กว่าจะได้เจอพระศาสนาหรือถึงแม้ว่า บุญกุศลหนุนนำ ส่งผลให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะศรัทธานะบางทีเกิดมาพบพระศาสนาแล้วก็ไม่ศรัทธาก็มี เหมือนเรื่องของ ภรรยาของมัคคมานพหรือว่าพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยมีภรรยาอยู่สี่คน แต่ต่อก่อนที่จะได้เป็นพระอินทร์เนี่ย เป็นมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละชื่อว่ามัคคมานพ มัคคมานพนี่ก็เป็นผู้ที่ มีความศรัทธาในสาธารณกุศล ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพระศาสนาที แต่มีความศรัทธาในสาธารณกุศลชอบช่วยเหลือชาวบ้าน มีภรรยาอยู่สี่คน มีนางสุธรรมา สุนันทา สุจิตตา แล้วก็สุชาดา มัคคมานพเนี่ยกับเพื่อน รวมกันสามสิบสามคนเนี่ย ก็ก่อร่างสร้างทางเดินต่างๆให้เป็นสาธารณะสร้างศาลาให้เป็นสาธารณะ ให้คนเดินทางไกลไปมาได้พักผ่อน ปรากฏว่าสร้างศาลาแล้วเสร็จ แต่ยังขาดช่อฟ้าอยู่ อ่าภรรยาคนที่หนึ่ง นางสุธรรมา บอกว่าฉันมีช่อฟ้าแน่ ท่านสนใจไหม มัคคมานพกับพวกก็บอกว่าเอาเดี๋ยวเราซื้อ ด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะ นางสุธรรมาบอกไม่ขายแต่ขอมีส่วนในบุญด้วย ให้ฟรีๆเลยแต่ขอมีส่วนในบุญนี้ด้วยนะ ตอนแรก มัคคะมานพกับพวกจะไม่ให้ แต่นายช่างบอกว่าถ้าไม่ได้ช่อฟ้าเนี่ยศาลาก็จะไม่สมบูรณ์ ถ้าจะทำช่อฟ้าใหม่ต้องรออีกนานเพราะต้องไปตัดไม้แล้วก็มาตากอ่ะสรุปงั้นต้องเอาแหละ ศาลาตรงนั้นได้ช่อฟ้ามาก็ได้ชื่อว่าศาลาสุธรรมา ข้างนางสุนันทาภรรยาอีกคนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะ พี่สุธรรมานี่มีศาลาเป็นชื่อของตัวเองแล้วฉันเนี่ยเป็นภรรยาอีกคนหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คงจะไม่ดีแล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะเอ๊ะคนที่ไปมานี่พักที่ศาลาเนี่ยก็ต้องมีการใช้น้ำอ๋อต้องมีน้ำกินน้ำใช้ นางสุนันทาก็เลยให้ขุดสระ อ่าก็เป็นสระน้ำขึ้นมาชื่อว่าสระสุนันทา ภรรยาคนที่สามมั่งนางสุจิตา โอ้ภรรยาทั้งสองคนของพี่มัคคะนี่มีทั้งศาลามีทั้งสระแล้ว แต่ว่ายังขาดความร่มรื่นชื่นใจดีละฉันจะทำสวนดอกไม้ ก็ได้สร้างเป็นสวนดอกไม้ขึ้นมา อ่าโดยนางสุจิตรา ที่เราคุ้นชินก็คือสวนจิตรลดานี่ก็มีส่วนของนางสุจิตราด้วย ก็เป็นสวนดอกไม้ภรรยาทั้งสามคนนี้ก็สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ เป็นกุศลอย่างหนึ่งนะไปเสริมกับ ฝ่ายสามีคือมัคคะมนพแต่ภรรยาคนสุดท้ายเนี่ย คือนางสุชาดาเนี่ย คิดว่าเอาแหละมัคคะเนี่ยก็เป็นสามีเราสามีเราทำอะไรเราก็ย่อมได้ด้วยเราได้บุญกับเขาด้วยคิดอย่างนั้นเนาะ ประโยชน์อะไรที่มัคคะได้แล้วเราก็ต้องได้ด้วย ก็เลยไม่ได้ทำอะไร หลังจากกาลเวลาล่วงไป ทั้งมัคคะมานพทั้งภรรยาทั้งเพื่อนๆก็ตายกันไปหมด มัคคะมานพอีกตายไปได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์ ส่วนภรรยาทั้งสามคนที่ร่วมบุญกันด้วยเนี่ยสร้างศาลาสร้างสระสร้างสวนเนี่ยก็ได้ไปเป็นเทพอัปสรเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่ ส่วนนางสุชาดาเองไม่ได้ร่วมอะไรกับเขาเลย ก็ไปเกิดเป็นนกยาง นี่เพราะไม่ได้มีศรัทธาประสาทะในเรื่องของสาธารณกุศล ไม่ใช่มีแต่เรื่องในอดีตเท่านั้นนะแม้แต่ปัจจุบันก็มี เหมือนเรื่องของป้าสายหยุด ป้าสายหยุดนี่แกแต่งงานกับลุงสมชัย ลุงสมชัยนี่เป็นข้าราชการ ข้าราชการนี่ก็ทำงานประมาณแปดโมง ก่อนจะแปดโมงเนี่ยลุงสมชัยเนี่ย ก็ไปช่วยพระ แถวบ้าน ไปช่วยพระแถวบ้านในการ ส่งของรับของเวลาพระเดินบิณฑบาตเนี่ยก็จะไปฝากของไว้ที่จุดจุดหนึ่งลุงสมชัยเนี่ยก็จะเอารถไปช่วยรับของจากจุดจุดนั้นน่ะ กลับมาถวายพระที่วัด เวลาพระเดินกลับมาเนี่ยก็ไม่ต้องล้า ไม่ต้องเหนื่อยให้พระได้เดินสบายเวลาบิณฑบาต หกโมงเช้าเนี่ยลุงสมชัยก็อาบน้ำแต่งตัวขับรถออกไปแล้วไปที่ตลาด ไปรับ ของที่พระฝากไว้เป็นจุดกลับตัวของพระเนาะ อ่ารับเสร็จก็มาส่งที่วัด พอตอนสายๆก็แต่งตัวไปทำงาน เป็นอย่างนี้วันเสาร์อาทิตย์วันไหนว่างๆก็จะนิมนต์พระ มาฉันข้าวที่บ้านเพราะว่าป้าสายหยุดนี่แกทำกับข้าวขายเป็นร้านข้าวแกงเล็กๆลุงสมชัยนี่ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย แต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้นะใหม่ๆเนี่ย พอตอน หกโมงลุงสมชัยอาบน้ำแต่งตัว เมื่อก่อนไม่เป็นไงมาเริ่ม ศรัทธาพระศาสนาเมื่อตอนอายุ ห้าสิบกว่าแล้ว พอลุงสมชัยจะออกจากบ้านป้าสายหยุดก็บอกว่าหยุด จะไปไหน ลุงสมชัยก็บอกว่าจะไปช่วยรับของบิณฑบาตพระ หกโมงไป พอตอนเย็นๆจะไปสวดมนต์ทำวัด ห้าโมงนี่ลุงสมชัยก็แต่งตัวออกจากบ้านแล้วจะไปวัด ป้าสายหยุดก็ถามอีกหยุด จะไปไหน ไปวัดไปสวดมนต์ พอวันเสาร์อาทิตย์จะไปนิมนต์พระมาช่วงสายๆสิบโมงเนี่ย ลุงสมชัยก็ออกจากบ้านอีกป้าสายหยุดก็ถามอีกหยุด จะไปไหน ไปนิมนต์พระฉันข้าว แต่ด้วยป้าสายหยุดนี่แกไม่ได้ศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พอมีพระมาที่บ้านเนี่ยแกก็บอกว่าเออกินเข้าไปกินให้เยอะๆจะได้ข้าวสารจะได้หมด นี่ไม่ใช่มูลนิธินะที่จะมาทำการกุศลที่นี่ทำการค้าแต่แกไม่ได้ว่าใครนะแต่พระก็นั่งอยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่แกไม่ได้ว่าใครเอาพอพระจะให้พรแกก็ ทำเป็นยุ่ง ไม่ได้มารับพรลุงสมชัยตามแกบอกมามารับพรสายยุทธ รับไปเถอะ ฉันอยู่เฉยๆแต่ฉันก็ได้เหมือนของเหมือนกันแหละเนี่ยฉันก็ได้ยินอยู่นี่ป้าสายยุทธบอก ต่อมาภายหลังด้วยความที่ลุงสมชัยนี้แกศรัทธา ในพระศาสนามากแกก็ขยัน วันดีคืนดีเนี่ย แกก็จะไปถือศีลปฏิบัติธรรม เหมือนที่พวกเราเนี่ยได้ผ่านกิจกรรมลักขีมา ก็จะไปถือศีลปฏิบัติธรรมแบบนี้แหละ จนป้าสายหยุดบอกว่าเออชอบนักกับวัดกับพระเนี่ยทำไมแกไม่ไปบวชอยู่วัดซะเลยล่ะ แกจะได้อยู่ที่วัดอยู่ตลอดไม่ต้องไปไปมามาอยู่ ลุงสมชัยก็นึกว่าป้าสายหยุดนี่แกใจดีอนุญาต แกก็บอกว่าให้ไปวันไหนล่ะเออไปสักเดือนหนึ่งได้ไหม ป้าสายหยุดก็ไม่รู้ว่าลุงสมชัยนี่เข้าใจว่าประชดประชันคิดว่าจะไปจริงๆก็เลยบอกว่าแกก็เก็บของไปด้วยเลยนะเก็บของไปซะให้หมดแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกอ้าวลุงสมชัยฟังอย่างนี้ก็เงียบเสียงไป เวลาก็ผ่านไป เนี่ยจนกระทั่งจะถึงวันปีใหม่นี่แหละ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะ ที่เราจะได้ชักชวนคนมาประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะของวัดศรีรัตนธรรมารามของเราเนี่ย ในวันพุธเนี่ยถ้าใครไม่มีที่นอน สามารถค้างแรมได้ที่นี่เลยนะ จัดให้เลย มาเริ่มกันได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง บอกว่าทำบุญต้นปีนะชีวิตดีตลอดไป ก็ดีเหมือนกันลุงสมชัยก็กล้าๆกลัวๆจะไปชวนป้าสายหยุดอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าแกจะมาไหมหรือแกจะไปวัดไหน แต่ก็เป็นโอกาสท่านทั้งหลาย เพราะว่า ในการทำคนที่ไม่มีศรัทธาเนี่ยให้มีศรัทธาพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นสิ่งที่ยังประโยชน์อันเลิศ นี่เหมือนเราทำบุญเรื่อยๆเนี่ยป้าสายหยุดแกก็ ไม่ค่อยสบายใจนะลุงสมชัยขวนขวายในกิจของสงฆ์จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า แกฉลาดในประโยชน์นะแกอนุโมทนาบุญนะยินดีด้วยโอ้พี่สมชัยอุตส่าห์ไปอุปถาอุปถัมภ์พระฉันอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวฉันดูแลบ้านให้นี่แกก็ได้บุญนะแต่นี่เหมือนยิ่งลุงสมชัยแกไปอุปถากอุปถัมภ์พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ป้าสายหยุดก็ยิ่งขุ่นมัว ลุงสมชัยก็บอกว่าที่วัดเนี่ยเขาเลี้ยงอาหารฟรีด้วยนะเออ ป้าสายหยุดก็บอกเออก็น่าจะสนใจนะเดี๋ยวฉันจะลอง ไปดู นี่ ทำให้เกิดศรัทธา ยังให้เกิดศรัทธาในใจได้เนี่ยเป็นประโยชน์มากเราก็ค่อยๆตะล่อมไปก่อนเอาที่พอทำได้แต่ถ้าชวนมานั่งสมาธิ ถือศีลสองวันสามคืนเหมือนลักขีที่ผ่านมานี่น่าจะยาก เราก็พามาแวบๆก่อนสวดมนต์ข้ามปีคิดดูนะสวดสองวันข้ามปีเลย สวดแค่คืนเดียว สามเอ็ดกับหนึ่งคืนสามเอ็ดกับหนึ่งนี่สวดแค่คืนเดียว สองวันหนึ่งคืนนี่ข้ามปีเลยเหมือนสวดทั้งปีคุ้มไหม คุ้ม บอกไปใครก็คุ้ม แถมมีที่พักมีอาหารด้วยนะที่วัดศรีเนี่ย ฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสก็ชักชวนเพื่อนสาธรรมิก ชักชวนคนใกล้ชิดได้มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี เป็นการยังประโยชน์อันเลิศให้กับทั้งเขาแล้วก็เราด้วย ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ
สา
สาธ
ธุ
ุ